สวัสดีครับวันนี้เจอช่างแมวช่างหนูครับ วันนี้นำเสนอทางการตัดฝัง บล็อกปลั๊กกันน้ำนะครับ เป็นของ bticino นะครับ bticino นะครับเป็นอันนี้จะกดนี่นะ จริงยึดรอยนี่เขาจะปูกระเบื้องใหม่นะครับตอนแรกก็รอยนี่ก็ถอดออกมา นี่จะปู หินนะครับกระเบื้องนี่แผ่นใหญ่60 คูณ 60เนาะ
แผ่นเบ้อเริ่มเลย
ก็ปลั๊กเดิมเขาใช้รางเดินรอยอยู่ นี่จะตัดฝังท่อนะครับ มีไฟนะสองไฟ AW2 เอ้ย AW1 คูณ 2.5 สองเส้นอยู่ แต่ปลั๊กมีกาว แต่กาวเขาไม่เดินมานะครับ แค่เป็นรองรับ3ขาไว้ ท่อก็เป็นนี่นะครับ 3/8 3หุ่นนั่นเองนะครับ
ท่อน้ำไทย
เป็นท่อน้ำไทยนะครับโอเค
ท่อนี้ดี เยี่ยม
สปริงได้แน่นอน ตอนนี้ก็วางโครงการไว้ก็คือ จะตัดประมาณนี้ เป็นสอขีดพอประมาณเลยนะครับ ลงล่างล่างเพราะต้องระวังนิดนึงหินขัดด้านล่าง ก็ไฟเบอร์ก็นี่ เครื่องตัดนะครับไป8 นิ้วนะครับ ตัดปูน มากีต้า
อย่างแรง ไม่รู้แรงเปล่า
ฝุ่นกระจายแน่
ท่ออยู่นี่ แบบ พัก
ช่างแมวช่างหนูจะใส่แล้วช่างแมวใส่แล้ว
ไม่เสียบปลั๊กครับ
เสียบปลั๊กกัน เตรียมผ้าปิดจมูกให้พร้อม
แสดงว่าต้องมีเชื้อโรค
ฝุ่นเยอะครับ ระวังนะ
เชื้อโรคก็หนี นั่นน่ะเห็นลางๆแล้ว ยังไงช่างแมว ปล่อยไปตามธรรมชาติหรือว่า ไม่รู้จะทำยังไง
ตัดแล้วก็สกัดง่าย
วงเวียน22โทรมา วงเวียน22
22
เมื่อวานนี่
ไม่ว่างเลย แข็งเลยนะครับแข็ง
ข้างในเป็นโหล
เหมือนอิฐมอนเบาแต่ไม่ใช่อิฐมอนเบานะ อันนี้โผล่หน่อย ขันน็อตไม่ถึง ก็บุ๋ม เอาไปตั้งระดับน้ำประมาณนี้แหละ
เมตร
ดัดท่อหน่อย52สองโค้งหน่อย ต้องทำเป็นสองโค้ง52เซน10เซน10เซน สปริงอ่ะไม่หมด นี่ประมาณ10เซนนะ สปริงนะ ที่ประมาณ10เซนเนาะโค้ง10เซน20เซนนี่แหละ เหลือ20ก็ได้ ให้ตัดเอานะครับถ้ายาวเอาสุดสปริงพอดีแล้วกัน เดี๋ยวค่อย นั่นเนาะ เพราะว่ามันต้องทำสองโค้งนะ จะ รอยสายวิ่งไป วัดไปเท่าไหร่52เซน เรื่อยนะ เอากรรไกรมา
ขึ้นกระ
ตามทาง โอ้เยอะไม่ได้ใช้ปลั๊กไม่ได้ ก็ มานี้พอดีเลยล่ะ มานี้นะครับพอดีพอดี นี่ก่อน ลงพื้น17 เซน นะ 17 เซน ทำเป็น2ท่อนนะครับเพราะว่า ไม่มีปัญหาตอนร้อยสาย กัดแคบเลย ตัดฉากนะตัดฉากเล็กๆ90แล้วก็ตัด ประมาณออก เกินก็ตัดนะ จะเอียงประมาณนี้ เราต้องเอียงหน่อย นี่นะ รอยมันเนี่ย โอเคนี่ก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อน มาเครื่องเป่าลมร้อน
เป่าอยู่นี่ ครับ หายตลอด
เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ แล้วมาที่ตา บางกดต่อท่อนะ อยู่ในปูนนั่นแหละ ดูนิ่มก็สวมไป หมุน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  ให้ร้อยสายได้ง่ายนะครับ เอาละประมาณนี้แหละ ไป เป๊ะเลย ไม่ทางเขา ติดแกรนิตด้วยนะ ซิลิโคนยาเอา ทำไมเขาไม่ใส่ท่อ
ทำไมไม่ใส่ท่อน้ำไม่เข้า
แล้วแต่ช่าง
ฝังดินด้วย
บอกเราจะช่าง
มีเทปพิคัสก็ตัดสิครับ
ใส่สูงมาหน่อยนะ รอยสายกัน อันนี้ สอง งอเพื่อจะได้ลอยสายง่ายนะ บังคับ ไปทีละเส้น
มีไฟครับ
ไฟด้วยนี่
เอาในช่างของเราก็
เอาพี่พาให้หน่อย
กำลังจะ
จับไฟ
รอยสายไฟอยู่รอยสายไฟอยู่พี่ นี่เขาจะยิงซิลิโคนแล้วนะ ข้างล่างอ่ะไม่รู้จะไปท่าไหน นี่ครับเผื่อพี่เลื่อนเอานะ ปูหินนะ
ครับ
ท่อออกมาอย่างนี้นะ
ครับ
ตัวนี้มันไม่ สายไฟบังคับอยู่
คือทางนี้ยังไงก็ต้องลอยใช่ไหม
ใช่ใช่ด้านหน้าเนี่ยต้องลอย มันท่อสายไฟบังคับ
สายไฟมันอยู่ตรงนี้
นี่มันก็แกรนิตแล้ว เอาผิดด้านแล้ว ช่างแมวต่อ
15แล้ว
แล้วไฟเราตัดยัง
ไม่ได้ตัด
อ๋อเฮ้ย
มีไฟครับ
เริ่มมาแล้วเว้ย
ลอยมา เหลือสายดึงมาก หักฉากนะครับหักฉากมากไป บังคับนั่นเอง จริงถ้าเดินสายไกลๆต้องโค้งมากไกลกว่านี้นะอันนี้มัน เรียกว่าโค้งบังคับ
สายไฟเราไหม
แล้วครับ 2 เมตรนะ
สายดำเส้นเล็กๆ
น้ำกัน
ขนาดใกล้ๆแล้วเนี่ย
ฝามันไม่เหมือนฟินเทปไง
สายมันงอหงิกๆอยู่อะ มันเลยไม่ค่อยไป เปลี่ยนตอนไหม
เลยยาว
ตอนเดียวจบเลย
อยู่ก่อนได้ครับ พี่เขาเสียวอยู่แล้ว
แรงแลบออกมา
ช่างแมวเรากำลังชัก
ระวังอยู่
ได้ดูข่าวอ่ะที่ อะไรอ่ะฝนรั่ว ฝนรั่ว หาให้ผัวขึ้นไปเอาน้ำไปรองบนหลังคา ไฟช็อตเมียขึ้นไปช่วย
อ่ะ
ตาย
ตายเลย
ให้หนูดึงหน่อย
<laughs> วางกล้องก่อนไว้อย่างนี้ <laughs> ไปมา ไปแล้วเข้าแล้วครับ
สายทำงานไม่เรื่องเลย
มันใช้คอต่อ
นี่ใส่บล็อกละ แกะเทปกัน ดีก่อนได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าบล็อกไป ประมาณนี้แหละ อันนี้เอาตั้งโผล่หน่อย ลึกมากเลยขันบล็อกไม่ได้
อีกจะปล่อยไหม
ยิงแล้วโอ้ปูนครับ ให้ช่างกระเบื้องเขา
มันจะหลุดนะเด็ก
ออกมาเดี๋ยวโป๊ปูนครับ
รู้แล้วมันจะจับยังไม่หลุดเลยจับแล้วหลุดจับแล้วหลุด ใครโทรมาก็แล้วแต่ตอนนี้ถูกปฏิเสธหมดครับ เสียใจด้วยรับไม่ได้
เดี๋ยวปูนกัน ปูนอุดเท่ากันเอาเดี๋ยวอันนี้ใช้ค้อนอุดท่อ
เดี๋ยวไปผสมปูนให้
กระเบื้องก็60เลย
เอาลึกๆเลยนะ เดี๋ยวตีล็อกกัน นี่ท่อข้างในเลย
โอ้แต่บล็อกไม่พอ เดี๋ยวลองเดี๋ยวจัดการ
อ๋อ ใส่ปูนหลังบล็อกกัน งานเข้า เข้าแล้วไม่ออกอีกใช่ไหม
แค่ทดลองไม่ใช่เหรอ
มานี่
ทดลองแต่ต่อเขาลึกเลย
แน่นล็อก แต่ ออกไม่ได้ครับ
ไม่ออกเลย ชุบน้ำหน่อย
มีไฟนะครับ
แล้วเล่น ไฟไม่เล่นใส่น้ำ
เขาหนีกันหมดเลย
เป็นไรแล้วก็ช่างไฟอยู่
เออ ทางแมวก็ safe อยู่เนี่ยใส่รองเท้า3ชั้น
ตัวปูนใส่บล็อกก่อน
ปูกระเบื้อง
ปูบล็อก
เออ ปู น้ำแอร์
เปิดแอร์ไหม
บอกแอร์ไม่เย็นไงโอ้หยดอย่างนี้ไม่เย็นได้ไง
เขาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวคุยกับพี่แมวเลย
เดี๋ยวเขาก็คุยกันเองไงคุยกับตาแมวเองอะ
พอ ให้พี่แมวต่อท่อเพิ่มลง
ให้ตาแมวเดินท่ออีก
แล้วเอาสกัดที่ไม่
ยังไงอยู่ข้างหลังกันน่ะนะ
ติดหน่อยนึง
โอ้ลมก็แรงนะพัดลมยังสายได้ยังได้เลย
ระดับน้ำเลยนะ
ยังไงระดับน้ำ
ยาวๆกว่านี้ไหมนะ
เล็กพอครับ
ยาวก็มีนะ
ใกล้เคียงกัน ลง
โอ้ไปเลย
ปูกระเบื้องจะปูสบายนะ กัดบล็อกดูแม่
จะถามนะว่าใครดี
อ่ะ
โอเคก็ปูไว้ประมาณนี้แหละครับ
ไม่ปูกระเบื้องเลยเหรอ
ไม่ใช่ปูเอาละ อาจจะนั่นเกินไปโอเคครับ มาก็ขอจบในทางการ ฝังบล็อก กันน้ำนะครับของbticino ปลั๊กกาว อันนี้นะครับก็เดี๋ยวให้เขาปูกระเบื้องเสร็จเขามาใส่นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปในการที่จะตัดแล้วก็ฝังท่อ นี่บังคับนะครับเป็นแนวทางนะครับสวัสดีครับสู้ๆครับไปกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ